อานิสงส์การทำความดี ทำแล้วไม่ได้ผล ฟังคลิปนี้ใจจะนิ่ง ชีวิตจะเปลี่ยน สวัสดีค่ะ กัลยาณมิตรทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง สุขแท้ด้วยธรรม พื้นที่แห่งแสงแห่งใจที่จะนำพาทุกท่านกลับมารู้จักตัวเอง ผ่านหลักธรรมะที่ลึกซึ้ง และเปี่ยมด้วยพลังแห่งปัญญา วันนี้ดิฉันอยากชวนทุกท่านมาร่วมกันเปิดใจ รับรู้เรื่องสำคัญเรื่องหนึ่ง ที่ดูเหมือนจะง่าย แต่ลึกซึ้งเกินกว่าจะมองข้ามไปได้ หัวข้อในวันนี้คือ อานิสงส์ของการทำความดี หลายคนทำความดีแล้วแต่ไม่เห็นผล หลายคนทำความดีแล้วกลับถูกเข้าใจผิด ถูกเอาเปรียบ หรือไม่ได้รับคำขอบคุณใดๆ บางคนเริ่มตั้งคำถามว่า ดีแล้วได้อะไร ทำไมคนไม่ดีถึงได้ดี แล้วฉันยังควรทำความดีอยู่หรือไม่ วันนี้เราจะมาหาคำตอบเหล่านี้ ผ่านหลักธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ ผ่านการมองเห็นกฎแห่งกรรมอย่างถ่องแท้ ผ่านความเข้าใจว่าทำดีไม่ใช่เพื่อให้คนเห็น แต่เพื่อให้ใจหลุดพ้น ถ้าท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญน้อมใจ ตั้งสติ และเปิดรับเนื้อหาต่อไปนี้ ที่จะเปลี่ยนความเข้าใจเรื่องความดีไปตลอดชีวิต ตอนที่หนึ่ง ความดีคืออะไร ทำไมต้องทำ คำว่าความดีในทางพุทธ ไม่ใช่แค่การช่วยเหลือคนอื่น หรือการบริจาคทานเท่านั้น แต่หมายถึงความบริสุทธิ์ทางกาย วาจาใจ เป็นสิ่งที่เกิดจากเจตนาบริสุทธิ์ ไม่เบียดเบียน ไม่หลอกลวง และนำไปสู่ประโยชน์ทั้งต่อตัวเราและผู้อื่น ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า เจตนาหังภิกขเวกัมมังวชามิ แปลว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่าเจตนาเป็นกรรม การทำความดีจึงไม่ใช่แค่ทำสิ่งที่ดูดี แต่ต้องมาจากใจที่บริสุทธิ์ด้วย เช่นเดียวกับดอกบัวที่งอกขึ้นจากโคลนตม แต่ใจของมันไม่มัวหมอง ความดีจึงไม่ขึ้นอยู่กับคำชม แต่ขึ้นอยู่กับแรงสั่นสะเทือนของจิตที่เราส่งออกไป ทุกครั้งที่เราทำความดี เราไม่ได้เปลี่ยนแค่ภายนอก แต่เราได้ปลุกพลังสว่างภายในตัวเราให้ตื่นขึ้น และสิ่งนี้ล่ะค่ะ คือพลังแห่งบุญ คือคลื่นความถี่ที่เชื่อมโยงกับจักรวาล ที่จะย้อนกลับมาเปลี่ยนแปลงชีวิตเราอย่างลึกซึ้งในเวลาที่เหมาะสม ตอนที่สอง ทำไมคนทำดีบางคนถึงยังลำบาก นี่เป็นคำถามที่อยู่ในใจของใครหลายคน บางคนทำดีมาทั้งชีวิต ช่วยเหลือคนอื่น พูดดี คิดดี แต่กลับต้องเผชิญกับความลำบาก ความเจ็บปวด ในขณะที่บางคนเห็นได้ชัดว่าเขาเบียดเบียนคนอื่น กลับมีชื่อเสียง เงินทอง และดูเหมือนประสบความสำเร็จ คำถามก็คือ ทำไมผลมันกลับกัน คำตอบคือ เพราะกรรมไม่ได้ส่งผลทันที ไม่ต่างจากเมล็ดพันธุ์ เมื่อเราหว่านลงดินในวันนี้ ใช่ว่าพรุ่งนี้จะได้กินผลไม้เลย กรรมดีก็เช่นกัน บางกรรมส่งผลทันที บางกรรมต้องใช้เวลา และบางกรรมต้องรอ วาระที่จิตพร้อมรับผล เราจึงไม่สามารถวัดผลกรรมจากช่วงเวลาใกล้ๆได้เลย และสิ่งสำคัญคือ เราทุกคนเกิดมาพร้อมกรรมเก่าที่ยังไม่หมด บางคนทำดีในชาตินี้ แต่ยังแบกกรรมหนักจากอดีตชาติ ความลำบากที่เกิดขึ้นจึงเป็นเพียงผลของกรรมเก่าที่ยังตามมาทัน แต่จงเชื่อมั่นว่า กรรมดีไม่มีวันสูญเปล่า แม้ยังไม่เห็นผลในวันนี้ แต่เมื่อถึงเวลาผลนั้นจะกลับมาหาเราแน่นอน ในรูปแบบที่งดงาม และเกินกว่าที่เราคาดคิด ตอนที่สาม อานิสงส์ของการทำความดีตามหลักพุทธ คำว่าอานิสงส์หมายถึงผลดีหรือคุณประโยชน์อันยิ่งใหญ่ที่เกิดจากการทำความดี ในพระไตรปิฎกมีการกล่าวถึงอานิสงส์หลายๆรูปแบบเช่น การให้ทานนำมาซึ่งความมั่งคั่งในชาติหน้า การรักษาศีลทำให้จิตสงบเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ การเจริญเมตตาทำให้มีอายุยืนผิวพรรณผ่องใส การภาวนาเป็นเหตุแห่งปัญญาและความหลุดพ้น แต่ที่ลึกซึ้งกว่านั้นคือ อานิสงส์ของความดีไม่จำกัดแค่ผลภายนอก แต่ส่งผลต่อภายในอย่างลึกซึ้ง จิตที่ใสขึ้น ใจที่เบาขึ้น ความกลัวน้อยลง ความมั่นคงภายในเพิ่มขึ้น และสิ่งเหล่านี้ไม่มีสิ่งใดในโลกภายนอกให้เราได้ นอกจากการกระทำของเราเองเท่านั้น ตอนที่สี่ ความดีเปลี่ยนชีวิตอย่างไร เมื่อเราทำดีบ่อยๆ พลังแห่งความดีนั้นจะค่อยๆสะสม จนกลายเป็นพลังงานแห่งบุญที่คอยโอบอุ้มเราในยามลำบาก บางคนเจออุบัติเหตุใหญ่แต่ไม่เป็นอะไรเลย บางคนรอดตายอย่างอัศจรรย์ บางคนได้โอกาสที่เหนือความคาดหมาย ทั้งหมดนี้ไม่ใช่โชคช่วย แต่คือผลแห่งกรรมดีที่ได้สะสมไว้ล่วงหน้า และมาคุ้มครองในเวลาที่เราต้องการที่สุด และสิ่งที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นก็คือ คนที่ทำดีเป็นนิจจะเริ่มรู้สึกว่าไม่ต้องหวังผล เพราะเพียงแค่ได้ทำดี ใจก็เป็นสุขแล้ว ตอนที่ ห้า ความดีสร้างสติปัญญาได้อย่างไร หลายคนอาจเข้าใจว่าความดีคือเรื่องของศีลธรรม แต่จริงๆ แล้ว ความดีคือบันไดขั้นแรกสู่ปัญญา คนที่ไม่เบียดเบียน ใจจะนิ่ง เมื่อใจนิ่งจะเห็นชัด เหมือนบ่อน้ำที่ใสและนิ่ง เราจึงสามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่ก้นบ่อได้ ในทางเดียวกัน คนที่ทำความดีเป็นนิจจะมีจิตที่ไม่ฟุ้งซ่าน เมื่อจิตไม่ฟุ้งซ่านก็จะพัฒนาไปสู่สมาธิ และนำไปสู่ปัญญา ดังนั้น ความดีจึงไม่ใช่แค่เครื่องตกแต่งชีวิต แต่คือพื้นฐานของการเห็นความจริง และหลุดพ้นจากความหลง ตอนที่ หก ทำดียังไง ไม่ให้เหนื่อย ไม่ให้ท้อ เคล็ดลับง่ายๆ คือ หนึ่ง อย่าทำดีเพื่อหวังผล เพราะถ้าผลไม่มาตามที่หวัง เราจะเสียกำลังใจ ให้ทำดีด้วยใจบริสุทธิ์แล้วปล่อยวางผล สอง ทำดีกับใจตัวเองก่อน อย่าพยายามฝืนทำดีเพื่อให้ใครรัก แต่จงเริ่มจากการเป็นเพื่อนกับใจตัวเองก่อน เมื่อใจอิ่ม เราจะอยากแบ่งปันโดยไม่เหนื่อย สาม หมั่นเตือนตนว่าทุกอย่างคือกรรม เมื่อเข้าใจว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากเหตุ เราจะไม่โทษใคร ไม่โทษตัวเอง แต่จะกลับมาสร้างกรรมดีต่อไป ตอนที่ เจ็ด เรื่องเล่าของคนธรรมดาที่เปลี่ยนชีวิตด้วยความดี มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อแม่เย็น เป็นแม่ค้าขายกล้วยทอดอยู่ริมทาง รายได้น้อย ไม่ค่อยมีคนสนใจ แต่เธอไม่เคยลืมที่จะให้กล้วยฟรีแก่พระสงฆ์ที่เดินผ่าน และมักแอบดิบของเล็กๆ ใส่บาตรด้วยใจที่เลื่อมใส หลายปีผ่านไป ชีวิตเธอยังเรียบง่ายแต่มีความสุข ลูกๆของเธอได้เรียนสูงมีงานดี คนในชุมชนรักเธอและเคารพเธอ จนมีพระรูปหนึ่งกล่าวกับเธอว่า โยมอาจไม่มีทรัพย์สินเงินทอง แต่โยมเป็นเศรษฐีแห่งบุญโดยแท้ นั่นแหละค่ะ คือความจริงที่ไม่มีใครแย่งชิงได้ ความดีที่เราทำจะอยู่กับเราไปทุกภพชาติ ตอนที่ แปด บุญคือพลังงานที่เปลี่ยนความจริงได้ หลายคนมองบุญเป็นแค่แนวคิด แต่ความจริงคือ บุญคือพลังงานที่ส่งผลในระดับจิตใต้สำนึก เมื่อเราทำบุญ ทำความดี คลื่นความถี่ของจิตเราจะเปลี่ยนไป และจักรวาลจะตอบสนองต่อพลังงานนั้น เราจะดึงดูดคนดี โอกาสดี สถานการณ์ดี และแม้ในวันที่ทุกอย่างดูมืดมน แสงของบุญก็จะส่องทางให้เราก้าวต่อไปได้ ความดีคือสิ่งเดียวที่ไม่มีใครแย่งเราได้ ในโลกนี้ไม่มีใครเอาเงินเราไปได้หมด ไม่มีใครเอาชื่อเสียงเราไปตลอด แต่สิ่งเดียวที่ไม่มีใครแย่งได้ คือความดีที่เราสร้างไว้กับใจตัวเอง จงทำความดีแม้ไม่มีใครเห็น จงให้ในสิ่งที่เราอยากให้โลกมี จงพูดในสิ่งที่เราหวังให้คนอื่นพูดกับเรา และจงเชื่อมั่นเสมอว่า ผลของความดีนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะคาดถึงได้ ขอให้ความดีที่ท่านสั่งสมในวันนี้ เป็นพลังที่โอบอุ้มชีวิตให้ท่านพ้นจากทุกข์ และพบแสงสว่างในทุกย่างก้าวของการเดินทาง ขอบคุณทุกท่านที่อยู่ร่วมกันจนจบ ขอให้ทุกคำ ทุกถ้อยในคลิปนี้ ปลุกพลังแห่งความดีในใจของทุกท่านให้ตื่นขึ้น หากเห็นว่าเนื้อหานี้เป็นประโยชน์ โปรดกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสุขแท้ด้วยธรรม เพื่อร่วมกันส่งต่อความดีให้โลกใบนี้ เพราะเพียงความดีเล็กๆ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงโลกภายในเราได้อย่างมหาศาล สาธุค่ะ